วิ่งสิครับ วิ่งเอวิ่ง นอนนอนนอน โอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรโดนอะไร spider ไอ้ นอนสิ ตัวซอมบี้มัน มา ต้อง ฆ่ามันก่อน อ้อให้ตายสิ อ้อ ตาย ตาย โอ๊ย spider มาจากไหนเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ๊ย จะตายแล้ว อืม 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 อุ้ย อุ้ย ทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหลัง จะตาย เออ แล้วครับ ก็ขอกลับสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับผม ก็กลับมาอยู่กับเกม Minecraft กับผมคนเดิมนะครับผม โอเพนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้แร่เหล็กมานะ อ่ะ เดี๋ยว เราจะทำการทำเป็นที่ขุดเหล็กไปเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะขุดเพิ่มไปอีกสักนิดนึงนะครับผม โอเค เอาสัก2อันไปเลย น่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราทำที่เก็บของไว้ด้วยเลยแล้วกันนะจ๊ะ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับผม พอเราจะหาแร่เหล็กนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกัน เนาะ อึ๊บ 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 กระดึบ ปึ๊บ อุ้ย มืดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ มันมืดแล้ว วิ่งสิครับ วิ่ง เอวิ่ง นอน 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 โอ๊ย โอ๊ย โดนอะไร โดนอะไร spider ไอ้ นอนสิ ตัวซอมบี้มัน มา ต้อง ฆ่ามันก่อน อ้อให้ตายสิ อ้อ ตาย ตาย โอ๊ย spider มาจากไหนเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ๊ย จะตายแล้ว อืม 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 อุ้ย อุ้ย ทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหลัง จะตาย เออ ตาย นอนไม่ได้ด้วย ฉันไปทำอะไรให้แก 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 นอนไม่ได้ ซอมบี้มันอยู่ใกล้ เรานอนไม่ได้ โอเค เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ปักทอสไง เออ โอ้โห ให้ตายเหอะ ตายในบ้านตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ปิด เราก็ไม่ได้ติดปิดอะไรไว้ด้วยนะที่สำคัญ จุ๊บ กระโดดหลบไป อ่ะ จุ๊บจุ๊บ ปิดไว้ก่อน ให้บ้านมืดไปเลย อึ๊บ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวทำให้เป็นบ้าน อันนี้ชั่วคราวครับ ชั่วคราว ชั่วคราว ทำเป็นชั่วคราวไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค โอเค เอาไว้ชั่วคราว อึ๊บ แล้วก็อึ๊บโอเค มาทีนี้เราก็จะทำการขุดอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ดิน เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่า เดี๋ยวเราจะขุดไปอีกสัก 2-3 บล็อกอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวในเนี้ยอันเนี้ยเราจะทำเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะ ทำให้มันเป็นห้องห้องหนึ่งไปเลย โอเค ปึ๊บ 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 อย่างนี้ แล้วก็ คิดว่าน่าจะเอาตรงนี้มาอย่างนี้ไปเลยนะ จะได้ขึ้นง่ายๆ อย่างนี้ โอเค น่าจะโอเคละ เราก็ขุดไป ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วก็ วางโต๊ะเก็บของก่อนนะครับผม เอาโต๊ะเก็บของก่อน ไว้ตรงนี้อย่างนี้ แล้วก็ เก็บแร่ เก็บอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ทั้งหมดออกให้หมดก่อนนะครับ ค่อยเคลียร์ทีหลัง มา อันนี้จำเป็นนะครับที่ขุดแล้วก็ จอบเกราะ เหล็กไม้อาหาร น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไปผ่านไปด้วย โอเค เราก็จะไปประมาณนี้เนาะ นี่จัดเรียงให้เรียบร้อย แล้วหมวกก็ใส่ แล้วเราก็ลงไปกันเลย แล้วลืมไป ว่าต้องมีที่ขุดไม้ด้วย งั้นเราก็ ทำสติ๊กเพิ่มไปเลย ทำขวานไป ขี้เกียจขึ้นไปละ มา เอาออกมาสิ นี่ ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บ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  โอเค อันนี้เรายังไม่น่าจะจำเป็นนะ ก็ไม่อย่าเพิ่งขุดแล้วกัน เดี๋ยวเราจะขุดลงไปข้างล่างนะครับผม หาแร่เหล็กเพิ่มก่อน ปึ๊บ อันนี้จะขุด ผม เดี๋ยวจะขุด ลงไปถึงแกนโลกเลยนะครับ ทีเดียวไปเลย แล้วก็เราก็จะทำเป็นทางห้องแยกไปอย่างนี้ไปเนาะ โอเค งั้นก็ น่าจะใช้เวลานานนะครับ ก็ ตัดไปแล้วกัน โอเค ไป มาถึงแกนโลกเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ระดับแกนโลกแล้วนะครับ แร่ก็หาพอได้มาสมควรเลยแหละ ประมาณนี้ โอ้ย อย่าพลาด อย่าพลาด Episode นี้อาจจะจบไวก็ได้นะ ซีรีส์ Minecraft เนี่ย อาจจะจบไวก็เป็นไปได้นะเนี่ย อุปกรณ์ได้เพียบเลย ไป ขึ้นข้างบนกันครับ อึบ อึบ ชึบ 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 มืดอีกแล้วอ่ะ มันมืดอีกแล้ว วับ ปิด ปั๊บ นอน การป้องกันที่ดีที่สุด <laughs> ต้องรีบ ต้องรีบ อันตรายนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเอาเป็นประตูนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันค้ามาเยอะแล้วอะเนาะ ค้ามาเยอะพอสมควร <laughs> เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ เอาเตาออกมา วางโต๊ะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอา เหล็กนะครับ มา เผา ก่อน เอ๊ะ มัน มีเตาเผาที่เผาเร็วกว่านี้ไหม ใช่ หมู่บ้าน NPC น่าจะมี ไปขโมยหมู่บ้าน NPC เลยนี่ เตาเผา มันจะเป็นเตาสำหรับเอาไว้หลอมเหล็กนะครับ หลอมแร่ มันจะเผาเร็วมาก ก็เลยว่า เอามาใช้ดีกว่า ตึบปะดุบปั๊บปั๊บปะดับปะดะบิดูดูบิดูบิดูบิดูบี ชึบ นี่ไง วางเลยครับ อันนี้เตาเผาอะไรอ่ะ อันนี้รู้ว่าเป็นแร่นะครับ อันนี้เอามา เดี๋ยวเราเอามาเผานี่เลย โอ้โห สบายใจ ในเรเยอะขนาดนี้ปลื้มปลื้ม episode นี้แบบ โอ้โห เร็วมาก คือแบบแป๊บเดียวอ่ะ เราได้มาเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย ทำเป็นอันนี้ไหม นี่ไง ทำที่ขุดเพิ่มนะครับ แล้วก็ ทำเป็น เดี๋ยว ทำเป็น ชุดเกราะก่อนเลย หนึ่งละ ไม่พอ เหล็กไม่พอ เหล็กไม่พอ เดี๋ยวเราเอามาเผาตรงนี้ต่อเห็นไหมมันเผาเร็วมากเลยนะอันเนี้ยเผาเร็วมาก แต่เนี้ย ใช่ไหม อ๋อเผาอาหารโอเค อันนี้เตาทำอาหารนะ เข้าใจ โอเคใส่ชุดเกราะเหล็ก ทองนี่ขอยังไม่ใช้ได้ไหม ขอเก็บไว้ก่อน เอาไว้รอให้เจออันนี้ก่อนเนาะ เร็ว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 อีกอันนึง แล้วก็ใส่เหล็กเข้าไปน่าจะเสร็จ เหล็กเสร็จพอดีโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราแบ่งเหล็กมาสักประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะลงไปสักประมาณ นี้แล้วกันโอเค พอปานนี้เราเจอแร่นะครับ เราก็ขุดไปเลย เดี๋ยวเราจะขุดเป็นวงกว้างนะก็วงกว้างก็จะเป็นแบบ ขุดไปทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ถ้าว่า บอกว่าทำเป็นทางใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทางนี้เป็นทางโอ้ยเดี๋ยว หินไม่พอโอเคขุดหินเพิ่มก่อน สมมุตินะ อันนี้สมมุตินะนี่ก็จะมาเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็จะขุดมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ดูตรงนี้จะเป็นตรงบันไดใช่ไหมเราก็ขุดไปอีกบล็อกนึงแล้วก็ขุดตรงนี้ แล้วก็ขุดไปเลย นะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เนาะแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ จะเป็นปึ๊บปึ๊บปั๊บแปะเจ๊เตะกะและกะเนาะนี่เรียบร้อยนะครับผมเราจะได้เป็นวงกว้างแบบนี้เนาะ ส่วนทางนี้เราก็ต้องขุดไปอีกนะเดี๋ยวทำเป็นไอ้นี่ก่อน จึ๊บ จึ๊บ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็น สักประมาณนี่ไงว่าแล้วเชียร์ โอเคไม่เป็นไร วางไว้ก่อน3นะถ้าจะราวๆ3เอาสัก3แล้วกันกำลังพอดี เนาะอันนี้ก็ต้องขุดตรงไปอีก ปึ๊บ ปึ๊บพังไม่เป็นไร ชึบชึบ จึ๊บแล้วก็ตึ๊บตึ๊บปึ๊บไปเลยปั๊บดูปั๊บไปดูไปดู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  โอเค มันก็จะเป็นแนวนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นชั้น สักประมาณเท่าไหร่ดี10ชั้นไหม10ชั้นขยายอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ชั้นละเท่าไหร่ดี เพราะว่าเราจะทำเป็นขุดใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องทำเป็นอย่างนี้แหละเนาะ เพื่อให้มันพอดีพอดี กัน อันนะ ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นเหมือนห้องกว้างๆห้องหนึ่งไปเลยนะฟาร์มอันเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มขุดนะครับ โอเค ปักทอดไว้ แล้วก็ขุดต่อปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ชึบชึบชึบแล้วก็ตรงนี้มาขุดต่อ คิดว่าน่าจะไป ทีละฝั่งดีไหมอ่ะ คิดว่าน่าจะดีนะ ถ้าไปเป็นแบบ ฝั่งละอย่างเงี้ย ด้านหนึ่ง10อีกด้านหนึ่งอีก10อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็น เป็นเหมือนเป็นโดมกว้างๆโดมเป็นโดมเลยนะ น่าจะดี ทางนี้10ทางนั้น10ทางนู้น10ไป10 10 10ไป เนาะ เริ่มจากการนับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 เพราะตรงนี้มันเป็นทาง นี่ ถ้าเอาประตูมานี่ ประตูมาก็จะปิดตรงนี้ แล้วก็เดินเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ไปนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั่นไง เจอแร่ โอ้โห คือแบบ ชีวิตดีๆ เจอเหล็กอีกแล้ว มันก็จะเป็นการที่มันแบบเหมือนแบบเราขยายขอบเขตในการหาและ หาพวกแร่อะนะ ปึ๊บ ก็เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า ข้างในมันจะเจออะไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆเราก็จะรู้ว่ามันต้องเจอแร่แน่ๆ ก็ถ้าเรารู้ว่าเราเจอแร่แน่ๆ เราก็จะได้ พวกแร่เหล่านั้นที่เราต้องการ แต่เหล็กนี่ถ้าเป็นช่วงหลังๆอาจจะไม่จำเป็นอาจจะเยอะเลย เราอาจจะมีเยอะเพราะเราจะทำฟาร์มเหล็กกันเนาะ หลังๆนะ หลังๆนะ อนาคตนะ ตอนนี้น่าจะยัง เคลียร์พื้นที่ ปึ๊บ คิดว่า อย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้เหล็กเพิ่มเติมมา แล้วก็เอา นี่มานี่ แล้วก็ปึ๊บมานี่ โอเค เรียบร้อย ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอมันเผา แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าอันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง หินล่อ ฟ้า ทำได้แค่ หินล่อฟ้าเนี่ยนะ เอาไว้แค่ล่อสายฟ้าเนี่ยนะ แร่ทองแดง โอเค ก็ โอ้ มันก็คงจะเป็นได้แค่นั้นแหละ <laughs> มันไม่มีอย่างอื่นแล้วอ่ะ ก็น่าจะแค่นี้แหละ งั้นก็เผาไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เผาไปก่อนนะ แล้วเราก็ขุดก่อน ขุดต่อ ยาวเลยครับผม จังหวะนี้ โอเค ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วแหละ น่าจะพอได้แล้ว เพราะว่า ขุดมานานมากเลยนะ เอาจริงๆ คือขุด จนแบบ ไม่รู้ว่าแร่มันจะไปอยู่ฝั่งไหนแล้วนะ ก็คือถ้าจะมีก็จะมีเป็นพวกของตกแต่ง ไปเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเอามาเป็นพวกหลอมมาก่อน เอามาเป็นหลอมเพราะว่าเหล็ก เหมือนจะมันเริ่มชักจะเปลืองแล้วนะ แล้วก็ คลิปหน้าอาจจะทำฟาร์ม กลับมาอีกทีตรงนี้อาจจะ ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับผม ทางนี้อาจจะปรับแต่งนิดหน่อยให้มันได้ ดูลื่นขึ้นอะไรลื่นขึ้นเนาะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้า โอ้ย ลิ้นพัน คัดได้ไหม คัดนะ เอาใหม่ โอเคนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ถ้าชอบซีรีส์นี้นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ